ที่โรงพยาบาลเราที่ผ่านมาให้ความสำคัญกับเรื่องคนเยอะ เพราะผมเชื่อว่าคนเป็น asset ของขององค์กรเนี่ย เพราะว่าการที่องค์กรจะไปได้ดีเนี่ยมันจะต้องมี asset ที่ดี และคนนี่เป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด แล้วก็ ใช้เงินซื้อไม่ได้ ที่ผ่านมาเราทำสุขภาพกายไปเยอะมันมีโครงการ Healthy Hero ลดน้ำหนักคนที่อ้วนน้ำหนักเกินอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันต้องมีอะไรมาช่วยเรื่องสุขภาพใจ ซึ่งจริงๆเราก็ขาดองค์ความรู้เรื่องนี้นะสุขภาพใจเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เรียนในรักษาโรคทางกายซะเยอะ ทางใจก็จะมีหมอจิตวงจิตเวชแต่ว่ามันก็เป็นอีกแบบนึงนะอันนั้นส่วนมากเป็นตอนเป็นโรคไปแล้ว ต้องรักษาหรือว่าจะไปปรึกษาเรื่องตอนเครียดก็มีเราคิดว่าน่าจะมีอะไรมาช่วยให้มีสุขภาพใจที่ดี ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยพบว่า spiritual health เนี่ยน่าสนใจเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพดี เป็นองค์รวมอะเลยสนใจเรื่อง spiritual health นี่ครับ จริงๆ ตอนใหม่ๆ ยังงงๆ เอ๊ะมัน spiritual health อะไร มันคือ mental health อันเดียวกันไหมแล้วมัน เอ๊ะธรรมดาที่ทราบก็เหมือนเข้าสมาธิอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะทำให้จิตใจสงบ ถ้าไปศึกษาดู spiritual health มันมีฐานตั้งหลายฐานนะ ฐานในการจัดการ เช่นฐานศิลปะที่มาวันนี้นะ
เราเจอปัญหาอะไรที่มันเฉพาะหน้าเราก็แก้ไปเรื่อยๆค่ะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็แก้ปัญหาที่เราเจอแค่นั้น
ค่ะ
ความชอบมันเปลี่ยนไปได้ตลอด มันไม่ได้ fix อยู่ตรงนั้นว่าฉันจะชอบสีนี้
อืม
ฉันจะต้องทำสีนี้ให้ได้ ดังนั้นมันมันก็เปลี่ยนตามกาลเวลา
อืม
แค่รู้ว่า อ๋อ มันเป็นเช่นนั้นแหละ
อา
แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าคนเราเป็นถ้าเราเป็นคนที่มี empathy อยู่ในจิตใจของเราอยู่มาฟังฟังเนี่ยแล้วก็ก็ทำให้ empathy เราดีขึ้นแต่คนที่พื้นฐานจะไม่มี empathy อยู่ ก็อาจจะมาฟังก็จะเกิดตระหนักขึ้นมาว่าเอ๊ะ มันก็ได้สนใจคนอื่นบ้างนะอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ถ้าเราอยู่สถานการณ์แบบนี้กับเขาทำแบบนี้ก็ได้งั้นบางทีถ้าเข้าใจเราก็จะ รู้สึกเห็นใจเขามากขึ้น แล้วก็จะมีวิธีปฏิบัติกับกับเขาได้ถูกต้องมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ Spiritual health ผมว่ามันมันลึกกว่า mental health นะ เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำให้มีสุขภาพดีในองค์รวม เนี่ยสอนให้เรารู้จักคิดเป็นมากขึ้นไม่รู้ปัญญาในการคิดจะทำอะไร หรือว่าคิดจะไม่ทำอะไร แล้วก็ปัญญาในการคิดถึงใจผู้อื่นนะ คิดถึงผู้อื่นเนี่ยผมว่าเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น มันจะคล้ายๆ empathy เขาเคยไปศึกษาแล้วผู้นำทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีอะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เหมือนกัน เขาบอกคือ awareness คุณต้องมี awareness ก่อน คือตระหนักรู้ในตัวเอง เราต้องมี awareness ถ้าเราไม่มี awareness จะคิดว่าเราถูกเสมอไง แต่ถ้า awareness เรามีการ reflection ดูตัวเอง มันก็ส่องกระจกดูตัวเอง feedback ตัวเอง วันนี้ก็จะดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ก็จะดีกว่าวันนี้ งั้นคุณจะดีขึ้นตลอด อันที่นี่เราก็จะใช้วิธีนี้ตลอดในการสร้าง culture ที่นี่เราก็เหมือนกัน เราจะจะพยายามว่าเราไม่ได้ดีสุดหรอก แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มี empathy ให้เกียรติกัน แล้วให้ความสำคัญในเรื่องนี้เยอะที่นี่ครับ